เดี๋ยวเราจะทำการสีข้าวค่ะคุณผู้ชม สีข้าวแบบใส่รถสีข้าวค่ะ อันนี้แก่แล้วเหรอวะคะ อีกเดียว ป๊า มื้อใดสิได้สี ข้าวเหนียว สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับบ้านเฮาเก๋าเกษตรนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปของเราวันนี้จะพาทุกคนมาดูการสีข้าวค่ะคุณผู้ชม สีข้าวนวดข้าวโดยใช้เครื่องรถเครื่องสีข้าวนะคะคุณผู้ชมนะ มาดูกันแบบมาดูซิว่าสมัยนี้มันยังมีให้เห็นอยู่นะคุณผู้ชมนะ ปกติเขาก็จะใช้รถเกี่ยวข้าวเนาะ รถเกี่ยวข้าวนี่คือเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องมายุ่งยากทำมัดข้าว แล้วก็ใช้รถสีแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการ แสดงถึงความสามัคคีของทุกๆคน อันนี้ก็คือญาติพี่น้องกันนะคะ ที่มาช่วยกัน ทำการนวดข้าวสีข้าวนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีการตอบแทนเลี้ยงน้ำเล็กๆน้อยๆนะคะคุณผู้ชมนะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม ข้าวนี่คือเป็นข้าวที่เฮาไว้ถ้ากินเองค่ะคุณผู้ชม ที่ทำการสีแบบนี้ก็เพราะว่าเฮาเกี่ยวมือ เพราะว่าเฮาบ่อยากให้มันป่นนะคุณผู้ชม ถ้าเอารถเกี่ยวข้าวนี่คือแบบข้าวที่อยู่ในเครื่อง รถเกี่ยวข้าวจั่งซี้ ข้าวเพิ่นไปเกี่ยวของข้าวอิหยังมาแหน่ล่ะ ข้าวเหนียวข้าวจ้าวมันปนกันประมาณนี้แหมค่ะ เพิ่นก็เลยต้องทำการสีแบบนี้ ถ้าสีแบบนี้ถ้าป่นก็สิป่นน้อยกว่าข้าวก็สิป่นน้อยกว่ารถเกี่ยวข้าวประมาณนี้ค่ะ เอาไว้ถ้ากินแล้วก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดข้าวปลูกไหมค่ะ เพิ่นก็เลยต้องทำการสีข้าวด้วยเครื่องสีข้าว ปัจจุบันนี้ก็หาเบิ่งยากนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าปัจจุบันเขาเจ้าก็จะใช้รถเกี่ยวข้าวกันเบิดเด้อค่ะ มันสะดวกสบายนะคะเนาะ แต่ถ้าเป็นรถสีข้าวนี่ก็คือเห็นได้น้อยค่ะ ก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศไว้ถ้าเบิ่งค่ะคุณผู้ชม อีก10ปีข้างหน้าค่ะคิดว่าอาจจะบ่มีแล้วค่ะคุณผู้ชม คิดว่านะคะ คิดว่า แต่อาจจะมีอยู่นิดหน่อยจั่งซี้แหละ ค่ะ เราก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศไว้ถ้าเบิ่งค่ะคุณผู้ชม วิธีการสีข้าวก็ คนหนึ่งก็จะเป็นคนที่ป้อนข้าวเข้าไปในเครื่องสีข้าวค่ะคุณผู้ชม อันนี้อธิบายไว้สำหรับ คนภาคกลางนะคะ อธิบายไว้สำหรับคนภาคกลาง ที่อาจจะเข้ามาดูนะคะคุณผู้ชมที่พูดภาษากลางนี่ก็เพราะว่าเผื่อคนภาคกลางจะอาจจะหงุดหงิดก็ได้นะ ถ้าสมมติเข้ามาฟังแล้วแบบฟังไม่รู้เรื่องประมาณเนี้ย ขอพูดเป็นภาษากลางนิดหน่อยถึงจะพูดไม่ชัดก็ขอพูดนะคะคุณผู้ชม มีคนหนึ่งนั่งเครื่องนะคะคุณผู้ชมนั่งเครื่องเห็นคนหนึ่งใช่ไหมนั่งเครื่องแล้วเป็นคน จัดการป้อนข้าว เอาข้าวเข้าเครื่อง แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็จะ โยนข้าวมัดข้าวเนี่ยขึ้นไป แล้วอีกประมาณ2คนอยู่ท้ายรถนะคะคุณผู้ชมก็คือจับกระสอบ เพื่อจะรองข้าว จากการที่รถสีข้าวนวดข้าวลงมานะคะคุณผู้ชมนะ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็อีกกลุ่มนึง2คนก็จะยกข้าวนะคะคุณผู้ชมยกกระสอบข้าวยกกระสอบข้าวมาตั้งเรียงไว้อีกทีนึง แล้วก็จะมีอีกกลุ่มนึงที่จะมัดกระสอบนะคะคุณผู้ชม ของเรานี่คือใช้ ไม้นะคะคุณผู้ชมไม้แบบจักสานอะไม้เขาเรียกอะไรตอกอะคุณผู้ชม ภาษาอีสานเรียกตอกนะจ๊ะ ตอกมามัดข้าวอะมัดปากกระสอบข้าวนะคะคุณผู้ชม ทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นระบบนะคะ
ดูนะมันเจ้าของแก่
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดู แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะคุณผู้ชมนะ บ๊ายบาย